สวัสดีค่ะ ฝนค่ะศิรินาถ ศรไชย ตำแหน่ง Digital Data Technician ค่ะ ทำหน้าที่ถ่ายภาพเก็บประวัติคนไข้นะคะ ทั้งก่อนการรักษาแล้วก็หลังการรักษา แล้วก็รวมถึงการวิเคราะห์ฟิล์มเอ็กซเรย์เบื้องต้นเพื่อให้คุณหมอนำไปใช้ประเมินและก็วางแผนการรักษาค่ะ ค่ะปัญหาก่อนการจัดฟันนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบหมดทุกปัญหาเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนฟันซี่ใหญ่แล้วก็ซ้อนเกมาก ฟันเหยินด้วยค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจจัดฟันแบบ Invisalign นะคะ ก็ด้วยการทำงานที่อยู่ตรงนี้เราได้เห็นถึงผลลัพธ์ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ดีของคนไข้ค่ะ ตั้งแต่ก่อนจัดฟันจนถึงหลังจัดฟันนะคะ คนไข้มีความมั่นใจมากขึ้น และด้วยประสบการณ์ของคุณหมอ แล้วก็รางวัลการันตีที่คุณหมอได้รับนะคะทำให้เรายิ่งมั่นใจในทีมคุณหมอ Invisalign ของ TDH ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะเวลาที่ใช้อยู่ที่ 8 เดือนเท่านั้นเองค่ะ ชุดที่จัดฟันก็อยู่ที่ 34 ชุดค่ะ ผลลัพธ์รู้สึกว่าพอใจมากค่ะกับการจัดฟันในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจมากที่เรามีฟันที่สวยขึ้น แล้วก็ทำให้เรายิ้มมั่นใจมากขึ้นค่ะ เพื่อนรอบข้างก็รู้สึกว่าเราหน้าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แล้วก็บางคนก็ไม่รู้เลยว่าเรากำลังจัดฟันอยู่อะค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะจัดฟันแบบใส Invisalign สามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอ Invisalign ของ TDH ก่อนได้นะคะ คุณหมอและพนักงานทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ